จัแล้ว,ลวงามลิไก่นี่วะสีเหลืองงามลิ๊กขนปีกขนคิ้วหอนตั้งอืม สีประดูตัดสีเหลืองไก่อ่อนด้วยพี่น้องพอมันค่อยมาเอาแล้วสุดก่อนพ่นตัวหนึ่งตัวงัวปีเอาบักสุดใจมาแห้งต่อคามห้วยเนาะอ,อันนี้ยังลูกขึ้นมาแทนวันนี้เอามอนี้มาโตวันนี้มอเหลืองนี่ขอ,อพัันมาโต แต,พตออออนน่พี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยไก่ตัวนี้งามเสียงขันเบาๆอ่อนๆขันกระซากขันกระซากเงียนหน่อยนึ่งโอ้ผิดน้องเอ้ยงามนี่เนาะไก่อ่อนพี่น้องเอ้ยโคตรงามพี่น้องเอ้ยบริบบบกองบริรบบบยังเด้อสีธรรมชาติเลยทเยทเจตแหงเหลืองครับอ๋อไก่ตัวดีงามแหงพี่น้อง สีเหลืองเบิ้งดูปีกนี่ปีกมันเป็นคนัตเมนมันเป็นสีอ่ำๆน้นองไก่นี่แต่ซอยคอสีปะดูดัดเหลืองไก่นี่มันโอ้งามแหงเลยไก่ตัวนี้งามแหงเลยไก่ตัวนี้ตัวไคยได้สุดก้อนนั้นมันเป็นสีเหลืองล้วนเลยเนาะอันนี้มันเป็นสีประดูตัดสีเหลืองแตนมที่สองออขีคัน,นไก่โมน,นี้ น้ำสามมันเป็นน้ำสามล้นขี้คันมันมันจะขันขันข้อนเดียวแต่เร้าแล้วๆอันนี้แหละปักละทางไก่ป่าเนาะเปิดต่อยเปิดยังซ้ำๆเปิดเปิดกับบ่ขันพี่เราไงปลักละทางเอาไก่ป่ามันสะขึ้นมามันเห็นแล้วมันขันใส่ไก่ตัวนี้เตะรถว่ยเลียงเตะนี่ไก่มันยังยานคนเนาะไก่โตไก่นี่มันเป็นลูกผสม โอ oh, จัดแล้วจัดแล้วอา้าวพี่น้องเอ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อประพาดคลิปใหม่ๆจากซองของกรป๋ามึงลาวเปิดแบงเด้อตัวนี้เด้อใครสนใจทักมาใกล้อ่อนๆพอดีงามขนคิ้วได้เลี้ยงซักกระหอนตังเปิดตังนาน,นี่พอพันนี่เบิร์กนาหน,นิตังเปิดตางนาน,นี่ตังเปิดแหงอีหลี คนคิวนี่คนคิวซักเลยเนาะคนคิวงามหอนจะยอดหอเบสองสี่ห้าหกเจ็ดเจดยอเจ็ดยอดเนาะพี่น้องหางพัดเจ็ดกปลาสุดเท่านี้แหละโอเค